ประเด็นจงใจสร้างอนาคตที่ชัดเจนให้ตัวเอง อันนี้คือแปลว่า พวกเราครับ ที่เกาะติดกันทุกวันทุกวันเนี่ยแปลว่ามี สิ่งที่อยากเป็นอยากมีอยากได้เนี่ยมันชัด เนี่ยมันชัดเราได้อยากเป็นได้สิ่งนี้เป็นสิ่งนี้เนี่ยมันโอเคเลยชีวิตนี้เนี่ยมันประมาณนี้ เหมือนผมเนี่ยผมผมได้สร้าง บรรลุ เป้าหมายเนี่ยสามารถสร้างกระบวนการเนี่ยจนผม มีเงินเข้าอยู่ตลอดเวลา ไปทำอะไรก็แล้วแต่มีเงินเข้ามาที่ผมอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องรวยล้นฟ้าเงินเป็นกระสอบเงินล้นแบงค์นะครับแต่ว่ามีเงินเข้า จากช่องทางโน้นนี่นั่นต่อวันเนี่ยรวมๆกันก็ คล่องตัว เป้าหมายของผมเนี่ยรับเงินตลอดเวลาก็ทำโน่นทำนี่สร้างทรัพย์สินธุรกิจไปได้เรียบร้อยมีเงินเข้า ได้เงินก็ไปสร้างทรัพย์สินไอ้เงินมันทำงานนี่นี่ นี่ เป้าหมายของผม แล้ว ให้มันแตกฉานเอ่อแตกฉานเรื่องศาสตร์ความสำเร็จอันนี้ถือว่า เป็นแรงบันดาลใจเป็นจิตวิญญาณที่ผม อยากทำ มันรู้สึกว่าชีวิตนี้มันมีความหมายมันคู่ควรกับศักยภาพ สมัยเรียนหนังสืออืม คู่ควรกับที่เรียนจบมาและตัดสินใจเลือกแนวทาง เพราะนั้น อนาคตของผมคือเป็นแสงสว่าง เป็นแสงสว่าง เอาเคล็ดลับความรู้ เอาประสบการณ์เอาความคิดเนี่ยมันช่วยบ้านนี้เมืองนี้ช่วยผู้คนเนี่ยโจทย์ของมันครับ ใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ครับ ไม่ว่าใครจะคิดยังไงกับผมเนี่ยแต่ผมตั้งมั่นแบบนี้ เนี่ยผมตั้งมั่นผมมั่นใจผมรู้ใจตัวเองว่าผมมีความสุขแบบนี้ นี่คือสิ่ง ที่ผม มีรูปปั้นตัวเองในอนาคต เป็น แนวอยู่ครับ เป็นรูปในอนาคตที่ผมโปรแกรมอยู่ทุกวันทุกวันอ่า เพราะฉะนั้นนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นครับ เพราะว่ายกคนอื่นมันเห็นไม่ชัดมันต้องเอาตัวเอง ก็แปลว่า เมื่อเราต่างคนต่างมีเป้าหมายชัดเจนนะครับของใครของมันเนี่ยพวกเรามีเป้าหมายชัดเจน ก็อยากบอกพวกเราว่าการโปรแกรมจิตโปรแกรมจิตนะครับ มันคือ การจงใจสร้าง จงใจสร้าง อนาคต ในแบบที่เราต้องการเนี่ย ให้มันชัดครับ ให้มันชัด ถ้าเราโปรแกรมอยู่ทุกวัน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 นะครับเป็นกิจวัตรประจำวัน ช่วงที่คลื่นสมองเป็นอัลฟานะคลื่นสมองต่ำนะครับโปรแกรมรู้เทคนิคในการโปรแกรม เราเนี่ยจะมุ่งหน้าครับ เราจะมุ่งหน้าไป ใน เป้าหมาย ในสิ่งที่เราโปรแกรมนั้นแหละครับเราจะไม่วอกแวกเราจะไม่หันไปอื่น อืม นี่นี่นี่คือประโยชน์ประโยชน์ของการโปรแกรมจิตอ่า โปรแกรมจิตโปรแกรมจิตเนี่ยมันมันช่วยเราได้ยังไงเออ มันสำคัญยังไง มันทำงานยังไงนี่ ทำไมต้องโปรแกรมจิต เราจะสำเร็จสำเร็จ ในแบบของเราได้ไหมไม่ต้องโปรแกรมจิตได้หรือไม่นี่ประเด็นครับ นี่ขอ ตอบประเด็นนี้ให้เคลียร์ก่อนนะครับ ประเด็นนี้ง่ายๆก็คือย้อนไป ย้อนไปดูตัวเองของผม ย้อนไปตั้งแต่เรียนจบมาเนี่ยตั้งใจทำงานเนี่ยผมไปลำดับว่าผม แต่ละวันเนี่ยผมเป็นยังไง ตื่นเช้าขึ้นมาทำยังไงกิจวัตรส่วนตัวเสร็จสรรพแล้วก็ตั้งใจไปทำงานแบบไหน เวลาทำงานก็ทุ่มเทแบบไหนมีเป้าหมายยังไง เสร็จงานเนี่ยไปทำอะไรสนใจอะไรเนี่ยผมไปถอดรหัสมา ง่วงนอนง่วงนอนเนี่ยทำยังไงเนี่ย ก่อนที่ผมจะรู้ความลับนี้นะ แต่ละวันเนี่ยมันใช้หมดเต็มที่ง่วงแล้วหลับครับ เอ่อพอง่วงเต็มที่ก็คือหลับ นี่นี่คือใช้แบบ เต็มที่เพื่อเป้าหมายรับงานมาเนี่ยเต็มที่ถ้าใครรู้จักผมนะครับ ชนิดที่ มันมี เดิมพันในการทำงาน มันมีเดิมพันเพราะนั้นทำงานหนัก กว่าเขาทุ่มเทกว่าเขา ต้องเอางานไม่จบเนี่ยเอากลับไปทำที่บ้าน อืม เอกสารเนี่ย เต็มในแคบรถเนี่ยเมื่อก่อน อืม เสร็จงานก็ไม่พลาดที่จะเสพสื่อเสพข่าวติดตามข้อมูลข่าวสารเมื่อก่อนรับหนังสือพิมพ์มีทีวีมีทีวีดาวเทียมครับเมื่อก่อนยังไม่มี ยังไม่มีเรื่องโลกออนไลน์นะครับ ดูจนหลับบางทีก็หลับหน้าทีวีก็มีครับ นี่ผมไปย้อนดูย้อนดูเนี่ย ชีวิตแบบนั้นเนี่ยคือ จิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกที่มันเก็บข้อมูลข้อมูล มันถูกโปรแกรมด้วย ตามยถากรรม ตามยถากรรม และถ้าย้อนไปในอดีตที่เราเจอโน่นเจอนี่มาเราบันทึกมาเราเคยชินกับข้อมูล จิตใต้สำนึกของเราเนี่ยครับ ซึ่งเป็น ตัวรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่บอกว่าพลังงานบวกข้อมูล จะบอกว่ามันผิดพลาดมันไม่สมบูรณ์มันไม่เหมาะกับความสำเร็จ ก็ ไม่ควรจะไปว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทำดีที่สุด เอ่อเพราะว่ามันก็เต็มที่ครับ แต่ถ้าให้ชัดถ้าให้ชัดต้องไปเปรียบเทียบกับวิถีของคนที่เขาสร้างผลลัพธ์พิเศษ เอ่อลองไปดูคนที่เขาสร้างผลลัพธ์พิเศษ ข้อมูลที่เขาใส่เข้าไปเข้าไปเนี่ย เขาใส่แบบไหนเออเนี่ยมันต้องเปรียบเทียบแบบนี้มันจะเห็นชัด ผมก็ไปดูตัวอย่างคนสำเร็จสำเร็จ ไปศึกษาประวัติไปดูตัวอย่างติดตามมาเนี่ยผมมีรายชื่อเยอะแยะ คนเหล่านี้จงใจโปรแกรมตัวเองครับ คือแปลว่าก่อนจะหลับเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก่อนจะหลับเนี่ย เขามีเวลาที่ ช่วงคลื่นสมองเป็นอัลฟาเนี่ยโปรแกรม โปรแกรมว่าเขาเนี่ยต้องการจะไปไหนต้องการจะเป็นอะไรนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ผมไม่เหมือนผมนี่ตามยถากรรม นี่เขาจงใจ ในอย่างอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี สมัยตอนที่เขา วัยเรียนนะครับ ยังอายุน้อยๆอยู่เนี่ยเขาก็โปรแกรมต้องการ เป็น conductor มีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยเขาโปรแกรมตัวเอง เขาเรียน อ่านตำรับตำราเนี่ยเรียน เกี่ยวกับศาสตร์ความสำเร็จเนี่ยการโปรแกรมจิตใต้สำนึกเนี่ยมันตั้งแต่อายุสิบสามสิบสี่ปี เนี่ยก็โปรแกรมแล้วก็อยู่กับหลักก็ตั้งใจเนี่ยเลือกข้อมูล เพราะนั้นจิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยสิบสี่ สิบห้าปีเนี่ยก็มันโปรแกรมมันมีความสำเร็จชัด นี่จงใจปั้นตัวเองชัดเนี่ยครับ เนี่ยผมไปดูตัวอย่างมา อย่างบิชอปเอดี บิชอปเอดีนี่ที่เป็นผู้นำลัทธิ เอกภพ ของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยของพระเจ้า ของคริสต์นะครับ ที่ศูนย์กลางศูนย์กลางอยู่ที่บราซิล บิชอปเอดีเนี่ยอายุ น้อยๆเนี่ย เขาได้รับแรงบันดาลใจได้ความเชื่อ จากแม่ของเขา สมัยเด็กๆนี่เขา นิ้ว ไม่สมบูรณ์ครับมีนิ้วเนี่ยไม่สมบูรณ์เหมือน เด็กทั่วไปเพราะนั้นโดนรังแก โดนรังแกเวลาไปเรียนหนังสือโน่นนี่นั่น ร้องไห้กลับบ้านมาเนี่ยแม่เขา จะ ให้ ความเข้าใจให้ข้อคิดให้ความเชื่อ แล้วก็ให้ศึกษา คัมภีร์ไบเบิล แล้วก็ อยู่กับความเชื่อความเชื่อแล้วไปโบสถ์ ไปโบสถ์มีความเชื่อความเชื่อก็ จน มีหลัก ความเชื่อมั่นของตัวเองเขามีทิศทางเขามีความสุขเขามีความสุขถ้าได้ทำเรื่องนี้ ถ้าได้ช่วยคนผู้ยากไร้ให้ เข้าใจความลับ ตามพระคัมภีร์ เนี่ยเขา มีความสุข บอกผ่านการเวลาผ่านการเวลาเนี่ย ก็อยากแสดงบทบาทเต็มที่ในโบสถ์มันถูกต่อต้าน ถูกกีดกันกีดกันไปตรงไหนก็กีดกันเพราะว่ามันมีระบบ อาวุโสมีผลประโยชน์พูดง่ายๆครับ ไม่ใช่ใครอยากจะทำจะทำก็แสดงได้กีดกันกีดกัน แต่เขา ถ้าดูเนี่ยจิตวิญญาณเขาก็โปรแกรมก็อยากเป็นอยากเป็นก็ขอพรอยู่ตลอด อยากทำภารกิจนี้ เนี่ยก็ปั้นตัวเองทิศทางมันไปแบบนั้น จนสุดท้ายก็สุดท้ายเนี่ยตัดสินใจ ลงทุนซื้อลำโพงครับเครื่องเสียงลำโพง ชุดหนึ่งเนี่ย แล้วก็ลากไป ที่ศาลา ศูนย์รวมของคนเนี่ยก็ไปพูด เนี่ยพูดพูด ถึงความเชื่อความศรัทธา ทำอยู่แบบนี้ด้วยความสุขด้วยความศรัทธาความสุขความศรัทธา นี่ถ้าดูเส้นทางเนี่ยเขาอยู่ในโลกแบบนี้ครับก็โปรแกรมตัวเองเนี่ยมัน ก่อนจะหลับเนี่ยเขาสวดอ้อนวอนในแบบของเขาก็คือการโปรแกรมเนี่ยเนี่ยผมไปถอดรหัสมา จิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ย มันชัดเจนเห็นไหมครับมันชัดเจน มันไม่มีเรื่องคำว่าทำไม่ได้ไม่มีเรื่องอื่นเลยไม่สเปะสปะและมีแต่เรื่องเดียวนี่นี่นี่ นี่อีกหลายคนเนี่ยผมดูมาครับ แล้วหลังจากที่ผมมาเข้าใจเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยผมมา ฝึกเนี่ยโปรแกรมมาโปรแกรมมาโปรแกรมมา ทิศทางชีวิตของผมก็มันก็เปลี่ยนไปเออเปลี่ยนไป ก็สรุปประเด็นนี้สรุปประเด็นนี้ว่า ระหว่างที่เราปล่อย ไปตามยถากรรมนะครับ แต่ละวันแต่ละวันไปตามยถากรรมง่วงแล้วก็หลับ อืม แล้ว เผลอเผลอครับไม่ใช่เผลอเรื่องจริง ก่อนจะหลับเนี่ยคนไม่รู้ความลับมักจะคิด คิดถึงปัญหาที่มัน แก้ไม่ตก นี่เป็นวิถีคิดคิด คิดงัวเงียงัวเงียไปจนหลับ ตรงนี้ครับตรงนี้นี่คือเป็นการโปรแกรมให้เราลำบาก เนี่ยชัดๆครับ แล้ว ที่พิสูจน์ได้อีก อ่าที่มันมีตัววัดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาฝันครับ เวลาเราหลับฝันเนี่ยนะครับ ถ้าเราเจอฝันร้ายบ่อยๆนะครับ ฝันร้ายมีแต่เรื่องไอ้มันเสียหายต้องมีโน่นนี่นั่นฝันร้ายบ่อยๆถ้าเราฝันร้ายฝันร้ายนี่ แปลว่าเหตุเราคิดไม่ดีมาต่อเนื่องมันคิดไม่ดีจนเข้มข้นมากพอครับ คิดไปในทาง ต่ำนะครับ คลื่นพลังงานต่ำเนี่ย เข้มข้นมากพอ มันจะ ไปทำงานต่อตอนที่เราหลับครับ อ่ามันจะ เนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับแบบนี้เนี่ยสร้างดึงดูด เรื่องแย่ๆให้เกิดขึ้นอืม